ชายคนนี้เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีนะครับ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ทดลองสูบบุหรี่แบบมวน ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ ยังคงสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำ หาซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ซึ่งก็ยอมรับว่าติดบุหรี่ แม้พยายามเลิกสูบแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับ
ผลกระทบต่อสุขภาพไหมคะจากบุหรี่ไฟฟ้า
ทราบครับ
เราคิดจะเลิกไหมคะ
เคยคิดเหมือนกันฮะคิดบ่อยด้วยแต่ว่า มันเหมือนเราติดไปแล้วแล้วแบบ พอของจะหมดพอน้ำยาหมดก็รู้สึกว่าเอออยากจะพอแล้วแต่ก็ด้วยความที่ มันเหมือนเราทำตลอดนะครับก็กลายเป็นว่าซื้อมาเพิ่มซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ
ผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะว่าคนไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง แปดหมื่น คนนะคะ และมากกว่าครึ่งเป็นเยาวชนที่อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ประเด็นที่น่าห่วงก็คือบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เยาวชนอยากลองสูบบุหรี่เร็วขึ้นค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคเครือข่ายควบคุมยาสูบ ย้ำจุดยืนไม่สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบ ต้องป้องกันการนำเข้าและขายดำเนินการตามอนุสัญญาพิธีสารว่าด้วยการจัดการการค้าผลิตภัณฑ์ยาสูบที่ผิดกฎหมาย และย้ำว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เป็นสารทดแทนในการเลิกบุหรี่นะคะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นในการเสพติดบุหรี่ หรือสารเสพติดอื่นในเด็กและเยาวชนที่มีผลทำลายสมองด้วยค่ะ
นะถ้าเราเทียบว่าเด็กไทยสูบบุหรี่สิบคนเนี่ยเจ็ดคนไม่ได้เลิกไปตลอดชีวิตติดนิโคติน สามคนที่เลิกได้ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วบุหรี่ไฟฟ้าเริ่มมีหลักฐานว่ามันเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดา นะครับเลิกยากกว่าเพราะว่าคนสูบเนี่ย มีความรู้สึกว่า มันปลอดภัยกว่า เป็นความรู้สึกของเขานะครับที่ที่ถูก มายาคติโดยฝ่ายที่ผลิตนะครับ
บุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะมีการโฆษณาในรูปแบบใดๆที่บอกว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพไม่มีผลกระทบ ใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ก็ขอเรียนให้ยืนยันให้ทราบว่ากระทรวงสาธารณสุขในยุคนี้ไม่เชื่อนะครับ แล้วก็จะไม่ สนับสนุน ไม่ อนุญาตนะครับ ให้มีการ ใช้บุหรี่ไฟฟ้าหรือนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้านะครับอย่างแน่นอน
งานวิจัยจากทั่วโลกเกือบ เจ็ดพัน ชิ้น รายงานโรคแทรกซ้อนจากบุหรี่ไฟฟ้า คือโรคระบบทางเดินหายใจร้อยละสี่สิบเก้าครับ โรคช่องปากและฟันร้อยละสิบแปด ระบบหัวใจและหลอดเลือดสมองตับผิวหนัง ที่สำคัญองค์การอนามัยโลกสรุปว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายต่อทุกระบบของร่างกาย บุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งแท่งมีสารนิโคตินเท่ากับบุหรี่แบบซอง ยี่สิบ มวนครับ ซึ่งนิโคตินเป็นสารพิษที่ทำลายสมองครับ